ผมว่าหลายคนคงจำความรู้สึกกันได้นะครับ ตอนที่ประเทศไทยเรามียูนิคอร์นตัวแรก บริษัทสตาร์ทอัพที่เติบโตรวดเร็วอย่างก้าวกระโดดจนมีมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ บริษัทนั้นก็คือ Flash Express ขนส่งสีเหลืองที่เราคุ้นตากันดีนะครับ ถึงขั้นที่ว่าได้นำเรื่องราวการก่อตั้งบริษัทนี้เนี่ยโอ้โหไปถ่ายทอดลงเป็นซีรีส์ใน Netflix มาแล้วนะครับ ได้รับความนิยมอย่างสูงเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องบอกว่าในโลกธุรกิจเนี่ยไม่มีใครชนะตลอดกาลนะครับ และไม่มีสนามไหนที่มันง่ายเสมอไป เราเห็นข่าวใหญ่นะครับ ที่ถือว่าน่าสนใจมากๆที่ Flash Express ตัดสินใจถอยทัพจากตลาดเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียอย่างถาวรนะครับ ทั้งที่เพิ่งเข้าไปทำตลาดได้ไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับดาวรุ่งพุ่งแรงอย่าง Flash นะครับทำไมโมเดลที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายในประเทศไทย มันถึงใช้ไม่ได้ผลในมาเลเซียนะครับ พอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนคุยเจาะลึกกันในเรื่องนี้นะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Daily รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงประเด็นร้อนประเด็นหนึ่งนะครับ ที่เป็นข่าวมาในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือเรื่องของ Flash Express ยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยเรานะครับ ประกาศถอยทัพจากประเทศมาเลเซีย โอ้โห มันเป็นคำถามใหญ่มากๆ ที่หลายคนก็คิดนะครับว่าเราดูในซีรีส์เนี่ย โอ้โห แฟลชตะลุยแหลก แล้วก็เล่นเกมธุรกิจได้สนุกมากๆนะครับ จนล้มเจ้าตลาดอย่าง Kerry Express ที่เคยเป็นเจ้าตลาดมาก่อน ก็สู้แฟลชไม่ได้นะครับ แต่พอไปบุกมาเลเซียมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงการปิดตัวที่ประเทศมาเลเซียเนี่ย ก็อยากจะคุยถึงจุดเริ่มต้นเพื่อให้เห็นภาพก่อนนะครับว่า Flash Express ยิ่งใหญ่แค่ไหน และทำไมการขยายไปต่างประเทศ มันถึงเป็นความหวังของพวกเขานะครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด ที่กรุงเทพมหานคร ผู้ชายที่ชื่อว่าคมสันต์ แซ่ลี ได้ก่อตั้งบริษัทขนส่งนี้ขึ้นมา ในตอนนั้นตลาดขนส่งบ้านเราเนี่ยมีเจ้าตลาดเดิมที่แข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วนะครับ ทั้งไปรษณีย์ไทยและ Kerry Express ที่ครองใจคนไทยอยู่ เราจะเห็น Kerry Express เนี่ยโอ้โหขยายสาขาแบบบ้าคลั่งมากๆนะครับในตอนนั้น แต่คุณคมสันเนี่ยมองเห็นช่องว่างการตลาดที่สำคัญนั่นก็คือ pain point ของแม่ค้าออนไลน์ ที่ต้องการส่งของได้ทุกวันไม่มีวันหยุดและต้องการให้คนมารับของถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ซึ่งด้วยวิสัยทัศน์ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับ ทำให้ Flash Express เนี่ยสามารถสร้างจุดเด่นเรื่องการเข้ารับพัสดุฟรีถึงหน้าบ้าน และเปิดให้บริการ สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่มีวันหยุด โอ้โห มันเป็นเรื่องใหม่มากๆในตอนนั้นนะครับ และทำให้บริการของ Flash เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ ภายในระยะเวลาเพียง สี่ ปี Flash Express ก็ประกาศศักดาด้วยการเป็นสตาร์ทอัพไทยรายแรกที่ก้าวขึ้นสู่สถานะยูนิคอร์นหรือบริษัทที่มีมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆในวงการเทคโนโลยีไทยนะครับ ความสำเร็จในไทยเนี่ยทำให้ความฝันของ Flash Group ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศไทยอีกต่อไปนะครับ แต่มองไกลไปถึงประเทศในกลุ่มอาเซียนเราเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราจะปล่อยให้บริการอื่นมาบุก หรือเราต้องบุกออกไปนะครับ มันมีแค่สองทางเลือกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการจะก้าวไปสู่ระดับอาเซียนได้เนี่ยยังไงก็ต้องบุกต่างประเทศ และตามกลยุทธ์ที่ Flash ได้วางไว้นะครับ พวกเขาเริ่มขยายอาณาจักรออกไปนะครับ เริ่มจากฟิลิปปินส์ ลาว และเป้าหมายสำคัญต่อมาก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเอง วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือวันที่ Flash Express Malaysia เริ่มเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการ ตอนนั้นเนี่ยมีความคาดหวังสูงมากๆนะครับ พวกเขานำโมเดลความสำเร็จจากไทยไปใช้ที่นั่นแบบเต็มสูบ ทั้งบริการรับของถึงที่ฟรี อัตราค่าบริการเก็บปลายทางหรือ ซี โอ ดี ที่แข่งขันได้ และแน่นอนนะครับ การให้บริการตลอดทั้งปีไม่มีวันหยุด ภาพฝันในตอนนั้นก็คือการสร้างเครือข่ายโลจิสติกส์ที่เชื่อมต่อทั้งภูมิภาคเข้าด้วยกัน ไม่ใช่แค่ส่งของในประเทศ แต่รวมถึงคลังสินค้า Cross Border Supply Chain Solution ในตลาดสำคัญทั้งสิงคโปร์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม ตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวยนะครับ เส้นทางสู่การเป็นเจ้าแห่งการขนส่งระดับภูมิภาคมันดูสดใสมากๆ แต่ความเป็นจริงในโลกธุรกิจเนี่ยมันโหดร้ายกว่าในแผนธุรกิจเสมอนะครับ เพราะว่าตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับ ประกาศข่าวใหญ่ต้นปีเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบหก ข่าวที่ออกมาไม่กี่วันก่อนนะครับ สร้างความประหลาดใจให้กับวงการโลจิสติกส์ไม่น้อยนะครับ เมื่อ Flash Express ออกมายืนยันผ่านหน้า Facebook ของพวกเขาว่า ธุรกิจในมาเลเซียของพวกเขาจะปิดตัวลงอย่างถาวร โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป มันเป็นข้อความสั้นๆนะครับ แต่มันมีความหมายมาก นี่ไม่ใช่แค่การปรับโครงสร้าง ไม่ใช่การชะลอตัว แต่คือการปิดกิจการในประเทศนั้นไปเลยนะครับ คำถามที่น่าสนใจที่สุดก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำไมบริษัทที่เป็นเบอร์ต้นๆของไทยถึงไปพ่ายแพ้ในมาเลเซีย ซึ่งคำตอบแรกที่ชัดเจนที่สุดมันมีข่าวออกมาด้วยนะครับ ก็คือ โอ้โห การแข่งขันมันรุนแรงมากๆนะครับ และที่สำคัญ Flash ยังประสบภาวะขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องเข้าใจบริบทของตลาดมาเลเซียกันก่อนนะครับ แม้ว่ามาเลเซียจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรา แต่สมรภูมิอีคอมเมิร์ซและโลจิสติกส์ของเขาเนี่ยดุเดือดเลือดพล่านไม่แพ้ใครนะครับ เพราะว่าในมาเลเซียเนี่ยไม่ได้มีแค่ Flash Express แต่ยังมีเจ้าถิ่นและยักษ์ใหญ่ระดับภูมิภาคที่ครองตลาดอยู่ก่อนแล้ว ให้ลองนึกภาพดูนะครับ ทั้ง J and T Express ที่แข็งแกร่งมากในภูมิภาคนี้ ทั้ง Shopee Xpress ที่มีแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซหนุนหลัง หรือจะเป็น Ninja Van รวมถึงไปรษณีย์ท้องถิ่นอย่าง Post Malaysia ตลาดขนส่งด่วนหรือ Express Delivery ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากลายเป็นสิ่งที่นักธุรกิจเรียกว่า Red Ocean ที่มีการแข่งขันตัดราคากันอย่างบ้าคลั่งนะครับ ซึ่งโมเดลธุรกิจขนส่งเนี่ยเป็นโมเดลที่ต้องใช้เงินทุนมหาศาลมากๆในช่วงแรก หรือที่เรียกกันว่า Cash Burn นั่นเองนะครับ ทำเพื่อสร้างเครือข่ายสร้างฮับ คัดแยกสินค้าและจ้างพนักงานส่งของ ยิ่งขยายพื้นที่ให้ครอบคลุมก็ยิ่งต้องใช้เงินเยอะ ซึ่งเราจะเห็นจากซีรีส์ชัดเจนนะครับ ใครได้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โหมันต้องขยายสเกลธุรกิจรวดเร็วมากๆนะครับ ต้องแก้ปัญหากันรายวันเลยทีเดียว ในประเทศไทยเนี่ย Flash Express ประสบความสำเร็จได้เพราะพวกเขาสามารถทำ Economy of Scale ได้เร็ว และปริมาณพัสดุในไทยเนี่ยมันมหาศาลมากพอที่จะทำให้ต้นทุนต่อชิ้นลดลงจนสามารถทำกำไรได้นั่นเอง แต่ในมาเลเซียเนี่ยความท้าทายอาจจะต่างออกไปนะครับ ภูมิประเทศของมาเลเซียก็ไม่เหมือนไทยนะครับ เพราะว่าพวกเขาแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งคาบสมุทรและฝั่งบอร์เนียว การบริหารจัดการโลจิสติกส์ข้ามฟากทะเลเนี่ยมันมีต้นทุนที่สูงกว่าการวิ่งรถบนถนนต่อเนื่องแบบบ้านเราเป็นอย่างมากนะครับ ประกอบกับพฤติกรรมผู้บริโภคและคู่แข่งที่ยอมเผาเงินเพื่อตรึงราคาให้ต่ำที่สุด ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาทีหลังอย่าง Flash Express ต้องเจอกับโจทย์ที่ยากเย็นมากๆนะครับ จะลดราคาสู้ก็ขาดทุน จะคงราคาก็ไม่มีคนใช้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือไทม์ไลน์ในการถอยทัพครั้งนี้นะครับ ซึ่งจากเอกสารภายในระบุว่า Flash Express Malaysia จะหยุดรับคำสั่งซื้อใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก นี้เป็นต้นไป นั่นแปลว่าพวกเขามีเวลาเตรียมตัวและเคลียร์ของเพียงแค่ประมาณ สอง สัปดาห์เท่านั้น ก่อนจะปิดฉากถาวรในช่วงสิ้นเดือนนี้ การประกาศแบบสายฟ้าแลบสมชื่อบริษัทแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์ทางการเงินหรือการประเมินความคุ้มค่าในการดำเนินธุรกิจต่อไปในมาเลเซียเนี่ยอาจจะมาถึงจุดที่เรียกว่า cut loss หรือการตัดใจขายทิ้งเพื่อหยุดการขาดทุน ไม่ให้แผลมันลุกลามใหญ่โตไปมากกว่านี้นั่นเอง ซึ่งทางบริษัทก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าจะใช้เวลาที่เหลือไม่กี่สัปดาห์ในการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ทั้งการเคลียร์บัญชีกับลูกค้าติดตามพัสดุที่ค้างอยู่ และดูแลพนักงานรวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่น่าชื่นชมนะครับ แม้ธุรกิจจะไปต่อไม่ได้ แต่การจบสวยจบแบบมีความรับผิดชอบ ก็ยังคงรักษาชื่อเสียงของแบรนด์แม่เอาไว้ได้นะครับ สุดท้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมาเลเซียมันบอกอะไรเราบ้างนะครับ การที่ Flash Express ถอยออกจากมาเลเซียไม่ได้แปลว่าอาณาจักรของ Flash Group กำลังล่มสลายนะครับ ในทางกลับกันนี่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุดในเชิงบริหารธุรกิจก็ได้นะครับ เพราะว่าในโลกของการลงทุนและการทำธุรกิจการรู้จักรุกเป็นเรื่องสำคัญ แต่การรู้จักถอย เมื่อรู้ว่าสมรภูมินั้นเราไม่มีทางชนะ หรือชนะไปก็ไม่คุ้มเป็นเรื่องที่สำคัญกว่านะครับ การตัดแขนเพื่อรักษาชีวิต หรือการยอมปิดสาขาที่ขาดทุนเพื่อรักษาสภาพคล่องของบริษัทแม่ เป็นสิ่งที่บริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกทำกันอยู่แล้วนะครับ ผมเคยเล่าไปไม่กี่ อี พี มาก่อนหน้านะครับ เรื่องราวของฮัตชินสันเอง หรือว่าเรื่องราวของ Orange เองนะครับ ที่ตัดขาดทุนในประเทศไทยเลยนะครับ Orange ตัดขาย หนึ่ง บาทไปเลยนะครับ หรือฮัตชินสันเองก็ถอยทัพออกในวันที่รู้ว่ายังไงก็สู้ไม่ได้แล้ว ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าการตัดสินใจของแฟลชครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นผลดีในระยะยาวอย่างแท้จริงนะครับ เพราะสุดท้าย Flash Express ยังคงมีฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งมากๆในประเทศไทย และยังมีธุรกิจในประเทศอื่นๆในอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์ ลาว อินโดนีเซีย และเวียดนามที่ตอนนี้ก็ยังดำเนินกิจการต่อนะครับ การปิดตัวในมาเลเซียเนี่ยอาจจะมองได้ว่าเป็นการจัดระเบียบทัพใหม่ เพื่อนำทรัพยากรเงินทุนและบุคลากร ไปโฟกัสในตลาดที่มีศักยภาพมากกว่า หรือตลาดที่พวกเขายังมีความได้เปรียบในการแข่งขันอยู่ เรื่องนี้เนี่ยมันชี้ให้เห็นคำคำหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือคำว่า localization หรือการปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่น ความสำเร็จในตลาดหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้การันตีความสำเร็จในอีกตลาดเสมอไปนะครับ มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ ธุรกิจของอเมริกาที่ไปบุกในประเทศจีน เราจะเห็นได้ว่า โอ้โห พวกเขาไม่สามารถทำ localization ได้ สุดท้ายก็ต้องถอยทัพออกมาหมดนะครับ Google Amazon eBay สุดท้ายก็ไม่สามารถสู้คำว่า localization ของเจ้าถิ่นได้นะครับ แม้ดูภาพกว้างๆเนี่ย ประเทศมาเลเซียเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ดูคล้ายกับเรามากๆนะครับ แต่รายละเอียดของกฎหมายวัฒนธรรมคู่แข่งและพฤติกรรมผู้บริโภค คือตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้เลยนะครับ โมเดลราคาถูกรับของฟรีอาจจะเป็นไพ่ตายในประเทศไทย แต่ในมาเลเซียที่เจ้าตลาดเดิมอาจจะทำได้ดีอยู่แล้ว หรือมีสายป่านที่ยาวกว่า กลยุทธ์นี้เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของ timing การเข้าตลาดมาเลเซียในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาด และอีคอมเมิร์ซบูมสุดขีด มันอาจจะดูเหมือนเป็นจังหวะที่ดีนะครับ แต่เมื่อโลกกลับมาสู่ภาวะปกติ การเติบโตของอีคอมเมิร์ซเริ่มชะลอตัวลง การแข่งขันจึงเปลี่ยนจากการหาลูกค้าใหม่เป็นการแย่งลูกค้าเดิม ซึ่งนั่นหมายถึงสงครามราคาที่มันไม่มีวันจบสิ้น ท้ายที่สุดนะครับ การปิดฉากของ Flash Express ในมาเลเซียอาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับพนักงานและลูกค้าที่นั่น แต่มันเป็น case study ชั้นดีสำหรับนักธุรกิจไทยที่ต้องการ go inter นะครับ การขยายธุรกิจไม่ใช่แค่การปักธงลงในแผนที่ แต่คือการทำสงครามที่ต้องประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวันเลยก็ว่าได้นะครับ และความกล้าที่แท้จริงของผู้นำไม่ใช่แค่การกล้าเริ่มนะครับ แต่คือความกล้าที่จะจบในสิ่งที่ไปต่อไม่ได้ เพื่อรักษาสภาพรวมขององค์กรไว้ เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าหลังจากตัดภาระส่วนนี้ออกไปแล้ว Flash Express จะเดินเกมยังไงต่อในภูมิภาคอาเซียน และจะมีกลยุทธ์อะไรใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์เราอีกในอนาคต สำหรับเรื่องราวของ Flash Express กับตลาดมาเลเซียใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับพอดแคสต์ใน อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก marketech apex dot com และ Tech in Asia สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอด ที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ